ครับสวัสดีครับ เราตอนนี้เรามาทำช่องของ YouTube เป็นของตัวเองนะครับ โดยเราจะใช้ในกรณีที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนก็คือว่าเราเมื่อครูเขาสร้างวิดีโอเสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บไว้ในที่ช่องของวิทยาลัยหรือช่องของสาขานะครับ ก่อนอื่นทุกคนต้องมีมีบัญชีอีเมลของตัวเองก่อนนะครับ เราเข้าไปที่ Gmail นะครับดูซิว่าเดี๋ยวเราจะใช้ เรามีเมลที่เราต้องการที่จะใช้ในการสร้างช่องของเราหรือยังนะครับเดี๋ยวผมออกตัวนี้ไปก่อน ครับ ครับเนี่ย Gmail ของเราเราก็เลือกนะสิ่งที่เราต้องการใช้นะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับเลือกอีเมลของเรา ถัดไป พอเราเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะสร้างช่องของเรา นะเราก็คลิกนี่อีเมลของเราถูกต้องแล้วนะครับ เราก็สร้างช่อง ครับ เดี๋ยวเราคลิกที่เริ่มต้นใช้งาน ถ้าเราเลือกอันนี้ก็จะเป็นชื่อ ชื่อช่องตามเมลนะครับแต่ถ้าเราเลือกอันนี้เราก็สามารถกำหนดชื่อของเราเองได้นะผมก็เลือก เราก็ตั้งช่องเลยนะครับผมเราสมมติผมจะตั้งช่องศิวัช Channel ช่องครูศิวัชก็ได้นะครับผมตั้ง อ่าแล้วก็พิมพ์ช่องเข้าเอาเราเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกฉันเข้าใจว่า กำลังสร้างบัญชี Google ใหม่ที่มีการตั้งค่าเฉพาะบัญชีซึ่งรวมประวัติการค้นหา YouTube เพิ่มเติมอ่าเราก็คลิกนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกปุ่มสร้างนะครับอันนี้สร้างช่องเสร็จคลิกเครื่องหมายถูกแล้วก็คลิกที่ปุ่มสร้าง ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะครับที่เขาจะใช้ติดต่อผมก็เลือกไป นะครับแล้วเราก็คลิกที่ทำต่อ ยืนยันก็ ก็จะมี รหัสยืนยันมาจาก Google อีกนะครับที่โทรศัพท์ของเรานะครับเราก็พิมพ์ลงไป เสร็จแล้วก็ทำต่อ ครับ กำลังประมวลผล อ่าเสร็จแล้วอัปโหลดโปรไฟล์สมมติเราจะมีรูปภาพไหม รูปภาพที่เราทำโปรไฟล์นะครับสมมติผมก็อัปโหลด ว่าเอ๊ะผมจะเอา เอารูป ที่จะเป็น เป็นโปรไฟล์ของเรานะครับหรือของสาขา เดี๋ยวผมเอา เดี๋ยวผมเอารูปไหนดี เอารูปนี้ดีกว่านะครับมาเป็นโปรไฟล์แล้วก็ Open ครับ รูป มันไม่พอ กับหน้า ผมก็เลือกใหม่ รูปนี้จะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเลือกนะครับ อ่าผมเลือกรูปนี้ก็ได้นะครับ Open อ่าโอเคเนาะพอเราเลือกเสร็จปุ๊บ ก็โอเคละนะครับ Thank you save and continue ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะบอกว่า Channel ของเราคำอธิบาย Channel ของเรานะครับว่าว่าเป็นอะไรสมมติว่า ช่องนี้สำหรับสื่อการเรียนการสอนนะครับอืม ชื่อลิงก์เว็บไซต์ฉันอันนี้ไม่ต้องเราเราไม่มีนะครับ Facebook ก็ไม่ไม่เป็นไร ยู อาร์ แอล อันนี้ไม่เป็นไรนะครับเราก็คลิก Save เลยเนาะ Save and Continue ก็รอสักครู่นะครับ พอขึ้นมาเสร็จแล้วโอเค ตรงนี้นะครับก็ถึงว่าพอเราเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้เพื่ออัปโหลดวิดีโอได้อ่าสมมติผมออกไปก่อนนะครับเมื่อเราตอนนี้เราตั้งช่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราออกจากระบบไป ขั้นต่อไป นะครับสมมติเรา เราก็จะอัปโหลดละเมื่อกี้เราสร้างช่องเสร็จนะครับต่อไปนี้เราจะเราจะลองทำอัปโหลด ดู นะครับ เราก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ก็เลือกอีเมลที่เราสร้างช่องเมื่อสักครู่นี้นะครับ คลิกถัดไป เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มนี้นะครับคำว่าสร้างนะเป็นรูปวิดีโอตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรารับทราบไปก่อนก็ได้นะครับคลิกที่รูปสร้าง แล้วก็เลือกอัปโหลดวิดีโอนะครับ ดูข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับไม่เป็นไร หรือปิดไปก่อนก็ได้นะครับ ก็ต้องมีข้อมูลก็คือไฟล์วิดีโอของเราแล้วรูปที่จะทำเป็นหน้าปกด้วยนะครับ เราก็คลิกตรงนี้นะครับเลือกไฟล์หรือคลิกตรงลูกศรตรงนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะไปเลือกนะครับเราก็จะไปเลือกผมเก็บไว้ที่ Desktop ชื่อวิดีโอหนึ่ง โอเค ผมก็จะเลือกวิดีโอผมเอาวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ Open ก็จะเข้ามา ขึ้นอยู่การความเร็วของวิดีโอสังเกตอัปโหลดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับประมวลผลนี่กำลังประมวลผลอยู่นะครับกำลังประมวลผลวิดีโออยู่บันทึกเป็นฉบับล่าง ถ้าวิดีโอเราสั้นเห็นไหมครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละถ้าวิดีโอเราสั้นก็แป๊บเดียวก็เสร็จนะครับแต่ถ้าเราวิดีโอเราใช้เวลาครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงก็อาจจะช้าหน่อยก็รอจนกว่าจนนี้จะประมวลผลเสร็จ ตรงนี้นะครับเราสามารถตั้งชื่อนะครับ ว่าอะไร สื่อ การสอน หน่วยที่หนึ่ง ว่าไปนะครับ หน่วยที่หนึ่ง เรื่อง คอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ คอมพิวเตอร์เบื้องต้น สังเกตนะครับจะมีอยู่สาม สาม จุดด้วยกันนะครับที่เราจะต้องทำอันนี้อยู่ในจุดที่หนึ่ง นะครับส่วนที่หนึ่งก็คือรายละเอียดองค์ประกอบของวิดีโอระดับการแชร์นี่อยู่ส่วนที่หนึ่งก่อนนะครับพิมพ์ชื่อ นะครับพิมพ์คำอธิบาย ตรงนี้ เราสามารถเลือก เลือกรูปนะครับที่จะมาเป็นหน้าปกของเราก็ได้นะครับ ปกติผมอ่ะเดี๋ยวก่อนอันนี้ เดี๋ยวดูข้อมูลเพิ่มเติมสินะครับเขาว่าให้ทำอย่างไร เพราะปกติเนี่ยจะสามารถเข้าทำได้เลยนะครับอ๋อโอเค วิดีโอจากเมนูด้านซ้ายก็ได้เลือกคลิกที่อื่นหรือชื่อภาพย่อเลือกภาพย่อแล้วบันทึกโอเคปิดไปก็ได้นะครับกลับมาที่หน้าเดิมของเรา เนาะ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับไม่วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนั้นจะดูได้เฉพาะเด็กนะครับแต่ถ้าเราตรงนี้ทุกคนสาธารณะทุกคนสามารถเข้ามาดูได้นะครับ ในส่วนที่หนึ่งเสร็จสังเกตพอวิดีโอเราประมวลผลเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยจะขึ้นมาว่าวิดีโอนี้เราใช้เวลากี่นาทีสามารถทดสอบอะไรดูได้นะครับ ต่อไปเราคลิกถัดไป ส่วนที่สององค์ประกอบของวิดีโอนี้เราไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับ ก็คลิกถัดไปเลยมาส่วนที่สามอันนี้คือการแชร์นี่สำคัญ บันทึกหรือเผยแพร่ให้เราเลือกสาธารณะนะคือทุกคนสามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับ อันอื่นก็ไม่เป็นไรละนะครับ ที่สำคัญก็อันนี้อีกอันนึงเราก็ copy link นะครับ copy link ตัวนี้หมายถึง copy link ที่จะเอาไปเผยแพร่นะครับเราอาจจะ เปิดไฟล์ Word ขึ้นมาเพื่อบันทึก ลิงก์ตัวนี้นะครับ ไฟล์ช้านิดหนึ่งนะครับ เราเปิดเข้ามา หรือถ้าเราไม่ไปวางใน Word เราอาจจะส่งไปที่เข้า ไลน์ เข้าเฟซ ก็ได้นะครับ เราก็คลิกวางไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็กลัวจะเราจะลืมว่าเอ๊ะอันนี้ลิงก์ลิงก์อะไรนะครับเราก็บอก อันนี้ ลิงก์สื่อการสอน เรื่อง ว่าอะไรก็ว่าไปนะครับก็บันทึกเก็บไว้เนาะอ่าทีนี้เรากลับมาหน้าจอปกติ เราก็คลิกที่คำว่าเผยแพร่นะครับสังเกตก่อนอื่นนะก่อนที่เราคลิกเผยแพร่ดูนะครับประมวลผลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็คลิกเผยแพร่ ตอนเผยแพร่นี้เราจะเผยแพร่ในทันทีก็ได้นะครับเผยแพร่ไปที่ Facebook ไปที่ไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าเรายังบอกมาไม่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราไป เผยแพร่ที่หลังก็ได้นะครับตัวนี้เห็นไหมลิงก์วิดีโอก็ copy ตัวนี้ก็ถ้าเกิดเราเราลืมเมื่อสักครู่นะครับแล้วเราก็ปิดไป วิดีโอของเราก็จะมาบันทึกหน้าจอตรงนี้สังเกตอันนี้ที่ผมทำเดี๋ยวผมลบ ลบวิดีโออันเก่าที่ที่ไม่สำเร็จเพราะว่ามันใช้เวลานานนะครับ นะครับ อันนี้วิดีโอไหนที่เราวิดีโอไหนที่เราไม่ต้องการใช้เนี่ยเราก็สามารถลบทิ้งได้ นะครับ ลบออกจากฉบับล่าง ก็เหลืออันเดียวก็คือตัวนี้ ตัวนี้เราสามารถคลิกเข้าไปแก้ไข นะครับที่ลูกศรสังเกตตรงนี้จะเป็นเห็นไหมครับขึ้นว่าสาธารณะ นะครับก็แสดงว่าทุกคนดูได้อัปโหลดวันที่เท่าไหร่ยอดคนดูก็จะมีตรงนี้บอกว่าถ้าเราจะกลับไปแก้ไข อืมนะครับ ถ้าเราบอกโอเคไม่ละเราก็บันทึกหรือแก้ไขเรียบร้อยแล้วเราก็บันทึกเสียนะครับ ตัวเบื้องต้น กลับไปวิดีโอ ของช่อง กลับมาโอเคหน้านี้นะครับ นี่ช่องของคุณครูศิวัฒน์โอเค ทิ้งเราจะ อ่าหลังจากเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองไปคลิกลิงก์ดู เราก็ออกจากระบบไปก่อนนะครับออกจากระบบไปก่อน อ่าทีนี้เรามาทดสอบกันนะว่า ถ้าเราส่งลิงก์ไปให้เพื่อนให้ครูผู้สอนให้นักเรียน เราจะไปได้ไหมนะครับ รอสักครู่นะครับ มาละนะครับ เห็นไหมครับก็จะลิงก์มาวิดีโอหน้านี้ของเรา
วันนี้วันที่แปดก็เป็นของพวกเราสาขาการบัญชี แล้วก็ฝ่ายสนับสนุนต่างๆนะครับ
โอเคนะครับก็หวังว่า
หยุดไปเลย วันจันทร์หยุดชดเชยวันพืชมงคล
อ่า ก็หวังว่าวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนครูนะครับที่จะใช้สร้าง สื่อการสอนและสร้างช่องวิดีโอของตัวเองนะครับครับสวัสดีครับ